ก่อนอื่นเลยนะครับแต่ผมขอเริ่มต้นที่ banking crisis กำลังจะมาหรือเปล่านะครับนะหรือว่าวิกฤตธนาคารจะกลับมาเหมือนอย่างช่วงตอนปี สองพันยี่สิบสาม หรือไม่นะครับ เพราะถ้าเราดูนะฮะในช่วงนี้ธนาคารนะครับหลายๆที่ที่ทางสหรัฐนะครับหุ้นตกลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงช่วงนี้นะครับนะถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่จะต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับรวมถึงหุ้นแบงก์หลายๆที่นะครับไม่ใช่แค่ที่เดียวนะครับหลายที่ก็ตกลงมาเป็น double digit หรือว่าเป็น สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันในณขณะนี้นะครับนะซึ่งถ้าเราดูล่าสุดนะครับโดยรวมเนาะในเรื่องของ reserve ของธนาคารเล็กต่างๆ ถ้าเราดูเส้นสีแดงๆตรงนี้นะครับก็คือชักเริ่มที่จะต่ำเตี้ยเลี่ยดินแบบมากๆเลยนะครับน่าจะต่ำที่สุดในรอบแบบ สิบ สิบ ปีเลยนะครับนะในเส้นแดงๆตรงนี้หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าแบงก์ต่างๆโดยเฉพาะแบงก์เล็กๆเนี่ยชักเริ่มที่จะมีปัญหาแล้วหรือไม่ในณขณะนี้นะครับกับการถ้าเราดูแบงก์ใหญ่ๆโอเคยังไม่มีปัญหาอะไรนะในเรื่องของ reserve ต่างๆก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆในตอนนี้นะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าอนาคตแบงก์เล็กแบงก์น้อยอาจจะไม่ค่อยจะหลงเหลือแล้วหรือว่าอาจจะมีโอกาสปิดตัว ได้หรือไม่นะครับนะซึ่งถ้าเราดูนะครับเวลาที่เกิดวิกฤตธนาคารในช่วงก่อนอันนี้สิ่งที่พัมขึ้นมาเลยก็คงจะหนีไปไม่พ้นบิตคอยน์ในช่วงปีที่แล้วนั่นเองนะครับนั้นในช่วงไตรมาสที่หนึ่งเนาะที่เกิดวิกฤตธนาคารเกิดขึ้นนะครับซึ่งถ้าเราดูเนี่ยในขณะนั้นมี Silicon Valley นะครับนะ Signature แล้วก็มี Washington Mutual นะครับที่มีปัญหาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับนะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับราคา Bitcoin pump ขึ้นมาซึ่งก็ต้องรอดูว่ารอบนี้ตอนช่วงที่เกิดวิกฤตธนาคารแล้วเนี่ยจะมีนโยบายอะไรที่มาจากทางเฟด หรือไม่นะครับนะหรือว่าการอัดฉีดหรือว่าการเพิ่ม balance sheet ของทางเฟดจะกลับมาหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเราดูในช่วงก่อนหน้านี้ที่เกิดในเรื่องของวิกฤตธนาคาร มีอาการกระเตื้องขึ้นมาเล็กๆนะฮะถ้าเราดูเห็นปะในช่วงเดือนสามนะครับเดือนมาเนาะถ้าเราดูนะครับขึ้นมาเลยนะครับ รอบนี้กำลังจะขึ้นหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าขึ้นเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าจะขึ้นไปจนถึงแค่ไหนนะครับซึ่งถ้ามันขึ้นเนี่ยจะเป็นเหมือนอย่างช่วงตอนปี สองพันยี่สิบ ที่สภาพคล่องอัดฉีดเข้ามาตลาดหุ้นสหรัฐพัมคริปโตก็จะพัมหรือไม่นะครับอารมณ์เหมือนอย่างช่วงตอนปี สองพันแปด ก็พัมเช่นเดียวกันนะครับนะแต่ก็โอเคตอนนั้น Bitcoin ยังไม่มานะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้ เฟดจะเพิ่ม balance sheet ได้หรือไม่นะครับซึ่งถ้าเราดูในขณะนี้ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเราดูนะ sector financial นะฮะโอ้โห ดูไม่จืดนะครับถ้าเราดูที่อื่นยังพอได้อยู่ในเทคโนโลยีก็ยังเขียวนะครับ Apple Microsoft อะไรแบบนี้ยังยังบวกกันมาอยู่ Amazon ก็ยังบวกกันมาอยู่นะครับแต่ถ้าเราดู sector financial โอ้โหเรียกได้ว่าส่งเก็บอาการไม่ค่อยจะอยู่ในณขณะนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ Bitcoin กันบ้างนะครับนะสำหรับชาร์ตตัว Short Term Holder นะครับนะซึ่งถามว่าตอนนี้ที่ราคา Bitcoin ขึ้นมาอยู่ในขณะขณะนี้เราถึงจุดพีคแล้วหรือยังนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่ายังเลยนะสำหรับส่วนตัวผมนะครับแล้วก็ถ้าเราดูชาร์ตนี้ก็ถือว่าตอกย้ำกันอีกอย่างเช่นเคยนะฮะว่า ยังไม่ถึงจุด peak อะไรแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่า short term holder หรือว่าคนที่ถือ Bitcoin ในระยะสั้นๆ หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยยังไม่ได้เข้ามาอะไรเลยนะครับ ถ้าเราดูนะ ปกติถ้ามัน peak ขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันก็โอเค มีโอกาสที่จะ top หรือว่ามีโอกาสที่จะดอยนั่นแหละนะครับ หรือว่ามีโอกาสที่ขาขึ้นใกล้จะจบในกรณีที่มันขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังถึงแค่ตรงนี้เองอะ่ะมันน้อยมากๆเลยนะครับนะมันยังไม่ถึง เอ่อสี่สิบ เลยด้วยซ้ำนะครับนะซึ่งถ้ามันขึ้นไปจนแบบ หกสิบเจ็ดสิบ อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้ถึงจุดนั้นเลยนั่นแหละนะฮะหรือว่าตลาดยังไม่ได้overheat หรือว่าคนรายย่อยต่างๆ หรือว่าเพื่อนข้างบ้านนะครับป้าข้างบ้านยังไม่พูดถึงบิตคอยเลยในณขณะนี้นะครับซึ่งสิ่งที่ผมรอลุ้นกันอยู่นะครับก็รอลุ้นในเรื่องของตัวชาร์ตบิตคอยนะครับว่าจะทำในเรื่องของ invert head and shoulder แบบนี้ได้หรือไม่นะครับนะซึ่งถ้ามันจะเป็นแบบนั้นจริง ราคาก็ควรที่จะทะลุ สี่หมื่นสี่พัน ไปให้ได้นะครับ ซึ่ง สี่หมื่นสี่พัน ก็ถือว่าเป็นโซนที่คนน่าจะตั้ง stop loss เอาไว้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ถ้ามันไปถึงอาจที่จะมีการ squeeze หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ altcoin กันบ้างนะครับ ล่าสุดนะฮะก็ถือว่าเหรียญจุ๊บนะครับนะหรือว่าจูปิเตอร์นั่นแหละนะครับ ก็แจก AirDrop กันมาอย่างหนักเลยนะครับนะมูลค่าเกือบๆจะแบบโอ้โห สองหมื่น กว่าล้านนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับนะซึ่งก็ครั้งนี้แจกเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ อีกอาจจะมีการแจกอีก สาม รอบนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง ก็ลองเข้าไปอ่านข้อมูลจากทางคุณไมค์กันได้นะเผื่อถ้าใครอยากจะไปล่า AirDrop กันนะครับผม ซึ่งนะครับก็ถือว่ามีเด็กนะครับอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด นะฮะเรียกได้ว่าทำเงินจาก AirDrop นะครับ ก่อนหน้าที่เขาจะ snapshot ในช่วงปีที่แล้วนะก็ในช่วง สาม เดือนนะครับเขาตื่นมาก็คือเขาบอกว่ามากดคลิกเว็บไซต์ Jupiter นะครับแล้วก็ใช้งานอะไรต่างๆ swap เหรียญนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้นะครับคือใช้งานมาทุกฟังก์ชันนะฮะสามเดือนติดนะครับก็เลยส่งผลให้เขาได้ AirDrop กันไปเต็มข้อเลยนะครับกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า สามสิบ กว่าล้านบาท โอ้โห เยอะมากเลยนะ AirDrop ที่ สามสิบ ล้านบาทนะครับนะถือว่าน่าจะเป็นการแจก AirDrop ที่แบบสุดโคตรเลย สุดขั้วเลย <laughs> ในขณะนี้นะฮะก็ถือว่าหน้าตาของเว็บไซต์ Jupiter ก็เป็นแบบนี้นั่นแหละนะครับก็เป็นเว็บไซต์ในการ swap เหรียญ เปิด Limit Order ดี ซี เอ อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง DeFi เจ้าหนึ่งแล้วกันที่กำลังได้รับความนิยม ซึ่งส่วนหนึ่งที่ได้รับความนิยมก็คงจะหนีไปไม่พ้นการเข้าไปล่า AirDrop กันนั่นแหละนะครับซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้ในขณะนี้การใช้งานของ Jupiter เนี่ยก็ถือว่ากินส่วนแบ่งกินแชร์ไปได้ถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ บน Solana ในณขณะนี้นะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยถ้าเราดูนะครับก็จะมีการใช้งานเนาะของ ตัว Jupiter เนี่ย Trading Volume นะครับถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า สามหมื่น กว่าล้านบาทภายในระยะเวลาแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ โอ้แต่ก็ถือว่า Solana เนี่ยก็ยังทำธุรกรรมต่างๆได้แบบสบายๆไม่ได้ว่าจะล่มเหมือนอย่างช่วง ปีก่อนๆนะครับที่มีปัญหาค่อนข้างบ่อยสำหรับ Network เนาะแต่ในขณะนี้ถือว่าเป็นการ test ที่สำคัญเหมือนกัน ที่พอมีการแจก AirDrop หนักขนาดนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับก่อนหน้านี้พอมีการแจก AirDrop เนี่ยชอบมีปัญหานะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้แล้วนะครับแล้วก็ในขณะนี้คือผมมองว่าคนน่าจะใช้งานเยอะกว่าในช่วงก่อนๆเสียอีกนะครับนะถือว่าคนใช้งานเยอะ Network ก็ยังแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับถือว่าตอนนี้ Solana พื้นฐานแบบโหดมากๆในตอนตอนนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นการ test ที่ฮาร์โหดนะครับแล้วก็ผ่านพ้นไปได้นะสำหรับ Solana ในณขณะนี้นะครับนะใครที่ยังไม่ได้เคยได้ใช้งาน Solana ก็ลองเข้าไปดูวิธีการใช้งาน เว็บ ทรี กันได้ผมใส่ลิงก์เอาไว้ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้สอนแบบจับมือทำกันเอาไว้แล้วนั่นแหละนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Binance กันบ้างนะครับล่าสุดเปิดตัว Inscription Marketplace นะครับหรือว่าการเทรดสำหรับตัว Ordinal นะครับโปรเจกต์ต่างๆที่อยู่ บนในเรื่องของตัว Bitcoin นะครับหรือว่า shitcoin บน Bitcoin ก็ว่ากันไปนะครับนะก็ถือว่าเปิดตัวมาแบบนี้ไม่รู้ว่าเหรียญ บี อาร์ ซี ยี่สิบ Token จะ กลับมาคึกคักกันหรือไม่นะครับนะสำหรับ Binance ในครั้งครั้งนี้นะครับก็ต้องจับจ้องกันเอาไว้ให้ดีนะว่าพอมีในเรื่องของ wallet เว็บ ทรี ต่างๆที่เริ่มเข้ามาเนี่ยแล้วก็ตัว Binance Inscription จะได้ประโยชน์หรือไม่นะครับก็ต้องรอดูแต่เท่าที่ผมดูในเรื่องของตัว Inscription เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการพัมอะไรสักเท่าไหร่มีการพัมเป็นแบบบางเหรียญปะปายนะฮะแต่ดูโดยรวมแล้วยังเฉยๆอยู่ในณขณะนี้นะครับเราก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับในณขณะนี้โอเคก็มีดีลส่วนลดค่าธรรมเนียมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ lifetime หรือว่าตลอดชีวิตกันเลยนะครับแล้วก็คนที่สมัครนะครับอย่าลืมเข้าไปรับเนื้อหาพิเศษเข้าไปรับเครื่องมือต่างๆที่ crypto dog dot new slash member กันได้เลยนะครับก็จะมีเรื่องของเนื้อหาพิเศษใส่ไปให้นะครับรวมถึงในเรื่องของค่าธรรมเนียมก็จะได้ประหยัดกันไปได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ lifetime เลยนะเวลาที่เราเทรดมันจะมี cashback กลับมาให้ในหน้า funding นะครับจะได้แบบประหยัดเงินกันไปได้นะครับในระยะยาวๆยังไงก็มีโอกาสที่จะทำให้เรา save เงินกันไปค่อนข้างเยอะนะครับเอาไปทำอะไรได้เยอะนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการกระจายความเสี่ยงแล้วก็การกระจายกระเป๋าไม่ทิ้งไข่ไว้ในตะกร้าใบหนึ่งนั่นเองนะครับนะก็ลองเข้าไปดูกันได้สำหรับดีลเดียวนี้นะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่สมัครแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปที่ Discord แล้วก็แจ้งเลข ยู ไอ ดี ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับเข้ามาอัปเกรดอัปเดตนะครับข้อมูลข่าวสารอัปเดตในเรื่องของชาร์ตต่างๆใน Discord กันได้นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับคำเตือนนะครับวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับเป็นการทำเพื่อการศึกษาและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการแนะนำชักชวนเชิญชวนในการลงทุนหรือว่าให้คำปรึกษาในด้านของการลงทุนใดๆทั้งนั้นนะครับการเลือกใช้โบรกเกอร์จะเป็นไปตามความต้องการของนักลงทุนซึ่งผมไม่มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องในการเลือกใช้บริการของนักลงทุนนะครับนักลงทุนควรศึกษารายละเอียดความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ